ของนาฬิกาแล้วก็หลายอย่าง
ครับก็ดีใจครับจริงๆแล้วผมว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มีส่วนช่วยให้เราจัดสรรชีวิตของเราได้ง่ายมากขึ้นนะในชั่วโมงเร่งด่วนในวันหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมงไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการอะไรต่างๆความสะดวกต่างๆเนี่ยมัน เปลี่ยนจากมือถือที่เราต้องถือหรือว่าพกไปตลอดเวลากลายมาเป็นอยู่บนข้อมือแล้วนะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ราคาของตัวนาฬิกาก็จับต้องได้ง่ายมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Android เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความหลากหลายในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผม
แล้วมันตอบโจทย์กับวัยอย่างเราด้วย
จริงๆก็ใช่นะครับเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ ทำงานด้วยแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้ไอ้ตัวนาฬิกาหรือว่าใช้ตัวพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาเป็นส่วนช่วยในการที่แบบให้เราชีวิตเราง่ายขึ้น
อืมเรียกว่าไม่ลืมที่จะใส่นาฬิกาเลยแต่ละวัน
ถูกครับจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกาอยู่แล้วครับ
อืม
ฝากแล้วกันใครสนใจก็ไปลองดูแล้วกัน
ป่านี้
ได้ครับผมฝากด้วยนะครับ TicWatch ครับผมก็เป็นนาฬิกานะครับ Smart Watch นะครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอย่าง Smart Life ครับผม
อ่ะ
นะครับเรื่องงานบุญเลยค่ะ
งั้นถามเรื่อง งานบุญกฐินค่ะ
กฐิน NY เป็นไงบ้าง
ครับกฐิน
NY
NY จะจัด ขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วก็เราจะมีการจัด เรียกว่า เชิญทุกคนมาร่วมทำบุญกันนะจะมีที่ตลาดนัดดารา
ค่ะ
นะครับประมาณ วันที่ 2 หรือวันที่ 1 พฤศจิกายนผมแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีเป็น calendar เป็น planner book นะครับผมเป็นของที่ระลึกให้กับคนที่ทำบุญด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการจัดทำอยู่ก็อดใจรอแป๊บนึงครับผมก็ครั้งนี้ก็คือเราทำ planner เนี่ยก็คือให้แฟนคลับได้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะไปแจกน้องๆที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆตอนนี้ก็คิดว่ากะว่าจะลงไปภาคใต้คิดไว้ก่อนเป็นแผนก่อนครับ
กี่ชิ้น กี่ชิ้นคะที่แบบทำเอาไว้เพื่อแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆตั้งใจทำให้สำหรับแฟนคลับประมาณ1,000 กว่าเล่มนะครับผมจริงๆก็อยากเก็บไว้เองด้วยในส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้เลยครับก็จริงๆแล้วมันก็เป็น planner ที่น้องๆนักเรียนก็ใช้ได้เพราะว่ามีตารางเรียนมีอะไรด้วยมีเกมมีรูปภาพน่ารักน่ารักของเราสองคนอะไรเงี้ยก็เป็นของที่ระลึกในงาน
ทำไมถึงไม่บอกเรื่องเป็นภาคใต้ที่สระบุรี
ไม่เคยไป
อืม
ไม่เคยไป น้องๆนักเรียนที่ภาคใต้ไม่เคยไปแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวไว้ทีหลังก็ได้เอาเป็นงานกฐินก่อนอันดับแรกครับผมทำบุญ
ตอนนี้ คือรวบรวมยอด
ตอนนี้ก็เปิดบัญชีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีการ รวบรวมยอดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่ามีเวลาอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะก็ครั้งนี้ก็ไปทำนุบำรุงนะฮะเป็นศาลาวัดนะครับผมเป็นโบสถ์ศาลาวัดก็ครั้งนี้ก็จะในงานก็จะมีความแปลกใหม่หน่อยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
ยอดรวมกฐินนี่คือต้องตั้งเป้าไว้ไหมครับว่า
ก็ทำ
ไม่ตั้งเลยพี่ไม่ตั้งเลยอันนี้แล้วแต่ว่า มันได้เท่าไหร่แล้วก็ใครจะมา ผมหรือไม่ก็ใครสักคนก็จะมาทบยอดอะไรเงี้ยให้มันแบบเลขสวยๆหน่อยตามฮวงจุ้ยคนเรานะให้เลขสวยก็จะได้ราบรื่นอะไรเงี้ย
เห็นมีเพลงกระเป๋าด้วย
ฮะ
เพลงกระเป๋าด้วยอะไรด้วยปะ
เพ้นกระเป๋านี่อันเก่าครับสำหรับอันเก่าใช่แต่ว่าปีนี้เป็น planner เป็นสมุดโน้ตจดบันทึกอะไรเงี้ยด้วยใช่
ได้รู้ว่าการทำทุกปีทุกปีมันให้อะไรกับเราบ้าง
ผมว่า อย่างหนึ่งก็คือว่าเราได้ทำบุญกับศาสนานะครับผมสืบทอดในเรื่องของพระพุทธศาสนาบำรุงศาสนาไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้างละเป็นพระพุทธรูปสร้างอะไรอย่างนี้บ้างละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ทำให้กับน้องๆนักเรียนด้วยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจ
ถือว่าเป็นคู่รักคู่บุญเนาะ NY
ก็จริงๆก็ขอบคุณน้องด้วยกันครับที่แบบว่าทำด้วยกันตลอด
อืม
โอ้ประมาณสัก4 ปี 5 ปีแล้วครับ
ใช่ไหม
ผมว่าคงเป็นอะไรที่ตามโอกาสตามความเหมาะสมถ้า จริงๆแล้วเนี่ยคนอีสานนะ บุญพระป่ากับกฐินเนี่ยมีตลอดอยู่แล้วแหละนะจริงๆเราก็ปกติแหละไม่ใช่แค่คนอีสานหรอกผมว่าทุกที่ก็ทำกันอยู่แล้วแต่ว่าพอเราเป็นนักแสดงดาราเราก็สามารถที่จะให้คนเนี่ยไปร่วมบุญได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นเองเป็นเหมือนกระบอกเสียงให้กับวัดอ่ะเป็นกระบอกเสียงให้กับโรงเรียนบ้างละอะไรเงี้ย
จริงๆเราคิดว่ามันช่วยเสริมให้เราฮอตเราปังเราแบบ
ผมไม่ได้ทำเพื่อตั้งใจว่าจะให้คนดูว่าผมทำบุญนะเป็นคนดีนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือเราทำเพราะเราตั้งใจอยากจะทำมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งเวลาทำแล้วเราก็รู้สึกว่าก็มีสิ่งดีๆที่แบบเป็นประสบการณ์มีสิ่งดีๆที่คอยปกป้องคุ้มครองเรานะอะไรเงี้ยอย่างน้อยเวลาเดินทางไปไหนทำอะไรก็จะได้คิดหน้าคิดหลังหน่อยว่าเราทำอะไรมาแล้วทำดีๆมาแล้วก็อย่าไปทำอะไรให้มันเสียหายหรือว่าสะดุดขาตัวเองเลยอะไรประมาณนี้ครับผม
จะบอกยังไงกับคนที่อาจจะมองแบบเป็นการสร้าง
จริงๆแล้วก็ พูดยากนะครับคือของบางอย่างบางที เมื่อคนเราไม่เคยได้จะมาลองทำหรือว่าสัมผัสนะบางทีการมองมุมมองมุมด้านเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่อาจ จะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ผมว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้มันมีอะไรมุมมองความคิดต่างๆมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็มองอะไรให้มันกว้างๆมองหลายๆด้านผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คนมองก็ไม่ต้องมาทุกข์ด้วยเพราะว่าพอแบบว่ามาหาว่าเราสร้างภาพเขาก็จะทุกข์ไปด้วยนะผมว่าก็จะจี้จุดเราอย่างนั้นแหละแล้วเขาก็หาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้เพราะว่าคนเราไม่ได้มีความสุขเพราะว่าเราไปด่าคนอื่นหรือว่าติคนอื่นหรอกครับผม
อย่างเรากลัวแบบว่าคนแอบอ้างไหมคะเวลาเปิดรับทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนจะโดน
อันนี้ก็ต้องระวังนะผมว่ามันก็มีหลายๆอย่างมิจฉาชีพก็มีเยอะคนแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำก็ทำกันได้อะไรเงี้ยก็ต้องระวังดีๆเวลามีคนชวนทำบุญหรือว่าแบบไปชวนแบบอะไรเงี้ยผมก็จะเช็คให้ผู้จัดการเขาเช็คตลอดเลยให้แฟนคลับช่วยด้วยเงี้ยว่าหน้าหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ไม่เสียหายด้วยเวลาถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา
อย่างเรากลัวไหมโครงการเราเองจะโดนแอบอ้างไปด้วยเพราะหลายคนโดนหลายศิลปินโดน
หลายศิลปิน
ส่วนมากโชคดีครับคือ <coughs> จะมีคนมาบอกว่าเอ้าณเดชน์ไม่ไปนี่หรออะไรเห็นมีนู่นนี่อ้าวเราก็อ้าวซวยแล้วเขา <laughs> เอาเราไปพูดแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องแบบให้คนไปคุยให้เจรจาให้ว่าทำงี้ไม่ได้นะอะไรงี้นะอะไรเงี้ย
คือแสดงว่าที่ผ่านมามีแอบอ้างเยอะ
มีบ้างครับมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่อันตรายมากขนาดนั้น
มาทำนองไหนบ้าง
ก็ ประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวณเดชน์จะมาวันนี้นะงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอาแล้วพอเราไม่ไปเขาคนก็ด่าเรา <laughs> ณเดชน์ไม่ไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่รู้เรื่องเลยคือเราไม่ได้มีส่วนร่วมกับงานนี้เลยอะไรเงี้ย
คือให้มาติดตามใน IG คุณแม่
มาดูใน IG คุณแม่ดีกว่านะครับผมก็จะได้รู้ว่ามีงานบุญอะไรเพราะคุณแม่ก็จะ จัดสรรอะไรพวกนี้อยู่แล้วตลอดเวลา
อ่ะ nadech ค่ะเหมือนว่าล่าสุดเว็บไซต์หนึ่งเขาก็เปิดโหวตให้แฟนคลับโหวตว่าพระเอกคนไหนจะแซ่บที่สุดเซ็กซี่ที่สุด
โอ
เออมีเราติดโผด้วย
้ใครล่ะอ๋อมีผมติดไปด้วยครับผม ดีครับก็ยังถือว่ายังขายได้อยู่ผมก็ happy แล้วครับผม
คิดว่าตัวเองเซ็กซี่ตรงไหนคะก็ถึงได้แบบติดอันดับขนาดนี้
ผมว่า คงเป็นบางมุมบางโอกาสมากกว่าครับอะไรเงี้ยผมว่าคนเรามันก็จะมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวอยู่แล้วขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้มันเมื่อไหร่ใช้มันกับใครหรือว่าจะ ฝึกที่จะใช้มันไหมหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะ
เราว่าจุดไหนที่เซ็กซี่ของเรา
เออหน้าอกอะไรอย่างนี้ไหม
ผมไม่รู้เลยอ่ะอันเนี้ยพูดไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
เคยแอบส่องกระจก
ขนหน้าอกปะ
ทำไมต้องขนหน้าอก
เปล่าพูดขำๆแค่นั้นแหละก็ดูจะเป็นแบบคนเดียวที่แบบมีขนหน้าอกแบบอะไรเงี้ยตลกตลก
ทำไมคนเรา เออ เออจริงๆเคยมีติดอันดับแบบนี้ไหมคะ
ถ้ามีก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันนะฮะนะฮะ
อันนี้ครั้งแรกเลยไหม
ฮะ
อันนี้ครั้งแรกเลยไหมคะ
สำหรับอะไรครับสำหรับติดเซ็กซี่ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ติด เซ็กซี่ อืม
เห็นคุณแม่ลงรูปล่าสุดที่แบบว่าปลื้มกันแล้วพอว่างปุ๊บพาเราพาเข้าไปพาไปกินของดีของอร่อย
อ๋อใช่ครับใช่ก็ นานๆทีจะได้มีโอกาสว่างแบบเต็มวันอะไรเงี้ยก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ กองละครก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มแบบว่างบ้างอะไรเงี้ยบางส่วนอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีเวลาไปกับคุณแม่ด้วย
ยังไงครับพอว่างปุ๊บคือต้องพาไปหาของกินเลย
ใช่ครับคือบางทีคุณแม่ก็อยู่กับคุณพ่อบางทีทั้งวันเนาะเราก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยเรายังได้ออกมาข้างนอกมาทำอะไรเงี้ยแต่คุณแม่เขาก็บางทีอยู่แต่บ้านใช่ไหมอยู่กับคุณพ่อบางทีไปช้อปปิ้งไปอะไรเขาก็คงเหงาๆแหละไปคนเดียวเงี้ยบางทีเราก็หาเวลาว่างไปกับเขาบ้างอะไรเงี้ย
อืมกลัวน้ำหนักพุ่ง
แม่ให้อะไรกับเราบ้างแบบพออยู่ใช้ชีวิตด้วยกัน
ก็ได้คุยอะไรกันเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าบางทีเจอกันคือผมทำงานเสร็จกลับบ้านมาสวัสดีครับแม่เป็นไงบ้างนู่นนี่ good night ละนอนละอะไรตื่นเช้ามาบางทีไม่เจอหน้ากันใช่ไหมแต่พอเวลาวันไหนเรามีว่างๆเนี่ยเราไปกินข้าวไปอะไรมันก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบางทีก็เขาคุณแม่ก็ติดรถไปด้วยแม่แวะทำเล็บอะไรเงี้ยผมไปฟิตเนสเสร็จก็กลับไปกินข้าวอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
เรียกว่าว่างปุ๊บก็จะหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น
ก็จริงๆแล้ว ก็แบ่งเวลาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกติที่ทำอยู่แล้วใช่แล้วก็มีวันไหนถ้าว่างจริงๆก็พาคุณพ่อไปทานข้าวข้างนอกบ้านบ้างนะฮะตามโอกาส
อ่ะพี่อ่ะ nadech คะเหมือนแบบล่าสุดก็เหมือนแบบว่ามีคนแซวว่าแบบว่าพี่ใหม่กับ nadech สนิทกันบ่อยแบบเป็นลูกรักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อย่าโยงเขาไม่เกี่ยวอะไรเลย จริงๆผมกับพี่ใหม่นะรู้จักกันมานานมากแล้วนะครับผมแล้วก็พี่ใหม่เป็นพี่คนหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับ ก็ เป็นพี่คนหนึ่งที่ผมรักด้วยนะครับผมถามว่าสนิทกันไหมสนิทกันมากนะครับผมสนิทกับคุณแม่ด้วยนะฮะแล้วก็ พี่ใหม่ทำผมให้ตลอดแหละประมาณนั้นเวลามีงานโฆษณางานอะไรพี่ใหม่ก็จะดูเราตลอด
อืม
มีเรื่องอะไรก็จะมากระซิบกระซุบอะไรเงี้ยครับผม
อืมรวมไปถึงญาญ่าด้วยไหมคะที่แบบเป็นแบบแต่งหน้าทำผมประจำเลย
จริงๆก็จะว่าก็ได้นะครับเพราะว่า พี่ใหม่เหมือนอาจจะใส่ยาเสน่ห์อะไรพวกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงแบบต้องอยู่กับพี่ใหม่ตลอดเวลา
อืม
คลายตะขาบอะไรเงี้ยก็ว่าไป
อืม อืม